สวัสดีค่ะ ในบทเรียนนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องระบบสืบพันธุ์ของมนุษย์นะคะ การสืบพันธุ์เนี่ยนะคะนักเรียนก็เป็นกระบวนการนะคะในการดำรงเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตเอาไว้นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้มีลูกมีหลานสืบต่อไป ในสัตว์ก็เหมือนกันนะคะ สัตว์เนี่ยก็จะต้องมีการสืบพันธุ์เหมือนกัน เพื่อที่มันจะได้ดำรงเผ่าพันธุ์ของมันเอาไว้ ถ้าสิ่งมีชีวิตชนิดไหนที่ไม่มีการสืบพันธุ์ มันก็จะทำไมคะ สูญพันธุ์ไปนั่นเองนะคะอ่ะ เราจะพูดถึง การคุมกำเนิดนะคะ การคุมกำเนิดเนี่ยเป็นวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดการตั้งครรภ์ขึ้นนะคะในระยะเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ โดยป้องกันไม่ให้เกิดการปฏิสนธิแล้วก็ยับยั้งการตกไข่หรือไม่ให้มีการฝังตัวของ เอ็ม บริโอ นะคะ ซึ่งการคุมกำเนิดเนี่ยมันมีได้หลายวิธีเลยอ่ะอย่างเช่นอันแรกนะคะ ก็คือวิธีธรรมชาติ วิธีธรรมชาติหรือเขาจะเรียกว่าการนับระยะปลอดภัยในการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็คือ การมีเพศสัมพันธ์ในช่วงเวลารอบเดือนที่อสุจิแล้วก็เซลล์ไข่เนี่ยไม่มีโอกาสปฏิสนธิกัน นั่นคือ ในระยะเวลาเจ็ดวันก่อนมีประจำเดือน แล้วก็ระยะเวลาเจ็ดวัน หลังจากที่มีประจำเดือนนะคะ นับยังไงเอ่ย หน้าเจ็ดหลังเจ็ดเคยได้ยินใช่ไหมวิธีธรรมชาติ การนับระยะปลอดภัย ก็คือวิธีหน้าเจ็ดหลังเจ็ดถูกไหมคะ สมมุติว่าอ่ะอย่างในนี้ ปฏิทินนี้ มีประจำเดือนวันแรกคือวันนี้วันที่สิบห้าวันนี้ใช่ไหมคะ อ่ะวิธีการนับระยะปลอดภัยคือนับ ก่อนหน้าที่จะมีประจำเดือนเนี่ยเจ็ดวันก็คือวันที่เท่าไหร่บ้างสิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ดวันอย่างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะเจ็ดวันก็คือตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสี่เนี่ย ไม่มีประจำเดือนเอ้ยไม่มีประจำเดือนแล้วก็ไม่ตั้งครรภ์นะคะแต่มันก็ไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรนะคะนักเรียนบางทีมันก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้ โดยวิธีนี้เนี่ย อ่าลืมบอกหลังเจ็ดหลังเจ็ดนับยังไงมีประจำเดือนวันที่สิบห้าใช่ไหมหลังเจ็ดก็นับตั้งแต่วันที่สิบห้าเลยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี่เจ็ดวันดังนั้นช่วงนี้เนี่ยก็คือระยะปลอดภัยไม่สามารถตั้งครรภ์ได้นะคะหน้าเจ็ดหลังเจ็ดแต่บางคนเนี่ยนับผิดใช่ไหมสมมติว่ามีประจำเดือนวันที่สิบห้า แต่ตัวเองดันบอกว่าอะไรหน้าเจ็ดหลังเจ็ดหลังจากมีประจำเดือนไปนับนี่เลยมีประจำเดือนไปจนถึงวันที่สิบแปดไปนับสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแบบเนี้ย ไม่ใช่นะคะอันนี้พลาดแน่นอนวิธีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ คนที่มีประจำเดือนมา ตรงทุกเดือน ยี่สิบแปด วันมาเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกเดือนแบบนี้นับไป ยี่สิบแปด วัน มาประจำเดือนมาตลอดตรงทุกเดือนแบบนี้ถึงจะใช้วิธีนี้ได้ ถ้าใครประจำเดือนเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้นะคะ มันอาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนได้ ข้อดีก็คือสามารถคำนวณระยะเวลาในการมีเพศสัมพันธ์ได้ด้วยตนเองนะคะ ข้อเสียก็คือไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อจาก โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะ ดังนั้นวิธีนี้ถ้า เพศหญิงจะต้องใช้เนี่ยก็คือจะต้องมีประจำเดือนอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะ แล้วก็ผลของมันเนี่ยก็ค่อนข้างไม่แค่ไม่แน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวิธีการคุมกำเนิดโดยใช้อุปกรณ์นะคะ การคุมกำเนิดโดยใช้อุปกรณ์เนี่ยถ้าเป็นการใช้ถุงยางก็จะใช้กับ เพศชายใช่ไหมคะถุงยางอนามัยส่วนเพศหญิงก็จะเป็นการใช้ห่วงคุมกำเนิดนะคะแต่ก็แต่ก็ไม่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะคะสำหรับ ห่วงคุมกำเนิดนะคะของเพศหญิงเนี่ยนะคะไม่ค่อยนิยมถ้าการใส่ห่วงคุมกำเนิดของเพศหญิงเนี่ย จะต้องให้กับแพทย์เป็นคนใส่ให้นะคะเพราะมัน เอ่อค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็คุมสามารถคุมกำเนิดได้นะคะ อ่ะ ข้อดีนะคะก็คือสามารถป้องกันการติดเชื้อจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะคะ แล้วก็ข้อเสียเนี่ยก็แต่ว่าข้อเสียก็คือไม่สามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ การคุมกำเนิดเนี่ยมันไม่มีอันไหนที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะนักเรียน ยกเว้นแต่การทำหมัน อันนั้นอะคุมกำเนิดได้แน่นอนนะคะ อ่ะอันนี้นะคะก็เป็นการใช้ยาคุมกำเนิดใช่ไหมคะ ก็คือการคุมกำเนิดโดยใช้สารเคมีเข้าไป ก็คือยาคุมนั่นแหละค่ะ ยาคุมกำเนิดเนี่ยมันมีหลายแบบด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ยาคุมกำเนิดแบบกิน แบบฉีด แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นยาคุมกำเนิดแบบฝังอยู่ใต้ผิวหนังนะคะ ตัวยาของยาคุมกำเนิดเนี่ยก็จะมีผลควบคุมการตกไข่นะคะ โดยในยาคุมกำเนิดเนี่ยมันจะประกอบด้วยฮอร์โมนสองชนิดด้วยกัน อันนี้เรียกยาคุมกำเนิดแบบกินนะคะ เป็นแผงๆเนี่ย อันนี้คือกินหนึ่งเดือนนะคะ พอเดือนใหม่แล้วก็เปลี่ยนแผงใหม่ นะคะ ในยาคุมกำเนิดเนี่ยมันจะมีอยู่สองตัวด้วยกันนะคะ อ่ะ ตัวแรกเลยก็คือฮอร์โมนอีสโทรเจนนะคะสองก็คือโปรเจสเตอโรนมันก็คือฮอร์โมนของเพศหญิงนั่นแหละค่ะ ซึ่งมันจะทำหน้าที่ในการยับยั้งฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองนะคะที่มันจะทำให้ไข่เนี่ยสุกแล้วก็เกิดการตกไข่นะคะข้อดีของการใช้ยาคุมกำเนิด ข้อดีของมันเนี่ย มันจะทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาปกติแล้วก็มาตรงกันทุกเดือนเลยถ้าเรากินตามเม็ดอะนะเม็ดที่หนึ่ง สอง สามแต่ต้องกิน ทุกวันนะคะห้ามลืมถ้าสมมติว่าลืม สมมติว่าลืมกินเม็ดนี้จำได้ตอนไหนให้กินทันทีนะคะ ไม่ใช่ว่ากินหนึ่งเม็ดเว้นไปสองวันกินหนึ่งเม็ดอันนี้ไม่สามารถคุมได้นะคะ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือทำให้ บางคนแพ้นะคะแพ้ยาคุมก็ทำให้เกิดอาการ คลื่นไส้อาเจียนหรืออาจจะมีน้ำหนักเพิ่มนะคะหรือมีพวกโรคแทรกซ้อนได้นะคะนอกจากยาคุมกำเนิดแบบรายเดือนแล้วมันก็จะมี ยาคุมกำเนิดฉุกเฉิน ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ยมันก็เป็นยาที่จะต้องใช้ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะยาคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ยจะมีแค่สองเม็ด นะคะ มีแค่สองเม็ดแต่อันนี้มันเป็นแบบหนึ่งเดือนนะคะก็คือมี มีมานี่เลยสามสิบเม็ดนะคะ เออไม่ใช่สามสิบเม็ดนะคะนักเรียนยี่สิบแปดเม็ดยี่สิบแปดเม็ด อ่ะ แต่ถ้ายาคุมกำเนิดฉุกเฉินเนี่ยจะมีอยู่แค่สองเม็ดนะคะก็คือจะต้องใช้ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะมีตัวยาที่เป็นฮอร์โมนเช่นเดียวกับยาคุมกำเนิดทั่วไปเลยแต่มีปริมาณที่มันสูงกว่านะคะ จะใช้เฉพาะในกรณีที่ฉุกเฉินเท่านั้นเพราะมันชื่อมันก็บอกอยู่แล้วฉุกเฉินใช่ไหมดังนั้นเขาก็จะใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินเท่านั้นนะคะเพราะว่ามันจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างมากเลยหากใช้บ่อยเนี่ย เอ่อมันจะเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์นอกมดลูกนะคะแล้วก็กระตุ้นให้ เซลล์มะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นได้ด้วยทำให้มดลูกผิดปกติด้วยนะคะอาจจะทำให้เกิดพวกมะเร็งปากมดลูกอะไรพวกนี้ค่ะมันไปกระตุ้นเซลล์มะเร็ง นะคะ อ่ะอันนี้เป็นวิธีคุมกำเนิดอีก อย่างหนึ่งนะคะ ก็คือ การคุมกำเนิดแบบทำหมันไปเลยนะคะ การคุมกำเนิดแบบทำเอ่อการทำหมันเนี่ยก็คือการคุมกำเนิดแบบถาวรนะคะไอ้ที่เรากล่าวมาเมื่อกี้เนี่ย อะไรนะ การนับระยะปลอดภัย การคุมกำเนิดโดยใช้อุปกรณ์ ถุงยาง อะไรพวกนี้ค่ะ การคุมกำเนิดโดยกินยาคุม พวกนี้มันเป็นการคุมกำเนิดแบบไม่ถาวรนะคะ ไม่ถาวรคืออะไร ก็คือการคุมกำเนิดที่มีเฉพาะ ที่มีผลเฉพาะขณะที่ใช้นะคะ เวลาเลิกใช้แล้วเนี่ย ผู้ใช้เนี่ยก็สามารถกลับมาตั้งครรภ์ได้ตามปกติได้ นะคะ แต่ถ้าเป็นการทำหมันเนี่ย มันเป็นการคุมกำเนิดแบบถาวร ก็คือการป้องกันการตั้งครรภ์แบบถาวรไปเลย ตลอดไปเลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยก็จะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีบุตรเพียงพอแล้ว ไม่อยากฉันไม่อยากมีลูกเพิ่มแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำหมันไปเลยนะคะ ก็จะไม่มีบุตรอีกต่อไปนะคะ หรือว่าสภาพร่างกายเนี่ยไม่พร้อม ต่อการมีบุตรบางคนเนี่ย เขาสภาพร่างกายไม่พร้อมใช่ไหม ถ้าเกิดตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยเสียชีวิตได้ หรือตัวของแม่เองเนี่ยก็อาจจะเสียชีวิตได้จากสภาพร่างกายที่เขาไม่พร้อมนะคะ ดังนั้นการทำหมันเนี่ยก็คือ ก็คือตัดปัญหาอันนี้ไปได้เลยนะคะ โดยที่การคุมกำเนิดโดยวิธีการทำหมันเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นทั้งทำหมันในเพศหญิง แล้วก็ทำหมันในเพศชายนะคะ อันนี้ เพศชาย อ่ะ อันนี้ เพศหญิง ทำได้ทั้ง สองเพศเลยนะคะ ในการทำหมันในเพศชายเนี่ยคือแพทย์เนี่ยเขาก็จะตัดท่อนำอสุจิ อ่าตัดยังไงเอ่ย นี่บริเวณนี้เลยนะคะ อันนี้คือท่อนำอสุจิ ปกติเนี่ยมันจะต่อกันถูกไหม เพื่อที่จะลำเลียงเซลล์อสุจิ ขึ้นไปถูกไหมคะ เป็นทางในการลำเลียง แต่การทำหมันก็คือตัดบริเวณหลอดนำอสุจิตรงนี้ให้ขาดจากกันนะคะ แล้วก็ผูกหลอดนำอสุจิเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้มีอสุจิเนี่ย เอ่อเพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดการหลั่งอสุจิไปผสมกับเซลล์ไข่นะคะ ซึ่งมันมีผลต่อการสร้างเซลล์อสุจินั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเพศหญิง เพศหญิงในการทำหมันของเพศหญิงเนี่ย แพทย์เขาก็จะตัดท่อนำไข่ อ่า ตรงนี้ คือท่อนำไข่ ถูกไหม เวลาที่ เซลล์ไข่กับเซลล์อสุจิผสมกันเนี่ย มันจะผสมกันบริเวณท่อนำไข่ ถูกไหมคะ ดังนั้นก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะ ตัดบริเวณนี้ทิ้งไป มันก็ทำให้ไม่เกิดการปฏิสนธิกันแล้ว ถูกไหมคะ เอามันออกจากกันแล้วก็ผูกท่อนำไข่เอาไว้นะคะ อ่ะนี่ แล้วก็ผูกท่อนำไข่เอาไว้แบบนี้นะคะทำให้ท่อนำไข่เนี่ยมันเกิดการอุดตัน อสุจิเนี่ยจึงไม่สามารถเข้าไปปฏิสนธิกับเซลล์ไข่ได้นะคะ ซึ่งไม่กระทบต่อเยื่อบุมดลูกจึงทำให้ มีประจำเดือนได้ตามปกตินะคะ อ่ะข้อดีของการคุมกำเนิดเนี่ยก็คือช่วยป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ โดยเฉพาะการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะคะ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรเนี่ย มันมีผลเสียเยอะแยะมากมายเลยนะคะนักเรียน อย่างเช่นสมมุติว่าตั้งครรภ์ตอนอายุ สิบสาม สิบสี่ สภาพร่างกายอ่ะมันยังไม่พร้อมถูกไหมสะโพกก็ยังไม่ค่อยขยายเลย เอ่อสภาพร่างกายมันไม่พร้อมต่อการคลอดอะค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าตั้งครรภ์ในวัยเด็กๆเนี่ย ลูกที่เกิดมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่สมบูรณ์ อาจจะพิการ หรือสติปัญญาอาจจะไม่ดีนะคะ ไม่ปกติเหมือนเด็กคนอื่น หรืออาจจะทำให้แม่เสียชีวิต ก่อน เพราะว่า ถ้าสะโพกไม่ผายนักเรียน สะโพกไม่ผาย ปากมดลูกไม่เปิดอะไรพวกนี้เหมือนมันยังไม่พร้อมที่จะมีลูกอะค่ะ แต่ดันมีไปแล้ว มันก็ทำให้ เป็นอันตรายทั้งแม่แล้วก็เด็กได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ปัญหานี้ก็คือเป็นปัญหาที่มันค่อนข้างแพร่หลายในปัจจุบันนะคะ ส่งผลกระทบต่อตัวแม่ที่ตั้งครรภ์ด้วย ด้านสุขภาพการตั้งครรภ์ผลกระทบทางด้านสังคม สังคมยังไงเอ่ย คนอื่นเขามองใช่ไหม อ้าว คนนี้ท้อง ท้องตั้งแต่มหนึ่งเลย อย่างเงี้ย ท้องแต่มสองเลย มันก็ผลกระทบทางสังคมก็ตามมาด้วย ถูกไหมคะ อ่ะ เยาวชนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย พบว่าเยาวชนเนี่ย มีการตั้งครรภ์ที่ สูงขึ้น พอตั้งครรภ์แล้ว ศึกษาต่อได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหมคะ เรียนต่อก็ไม่ได้ โรงเรียนไม่รับ ใช่ไหมคะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ย มันก็มีผลกระทบต่อสังคมตามมาเรื่อยๆ ส่งผลให้ อ่า โอกาสในการทำงานเนี่ย ไม่มากเท่าที่ควร แล้วก็อาจจะมีรายได้ไม่เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ ส่งผลกระทบเหล่านี้เนี่ย กระทบคุณภาพชีวิตของลูกตัวเองไปด้วย ถูกไหม ลูกเกิดมา อายุสิบสามไปทำงานอะไรล่ะ ไม่มีงานทำ ก็อยู่กับพ่อแม่ไปก่อน ถูกไหมคะ ดังนั้นเงินก็ยังไม่มี ถูกไหม อ่ะ มันก็ส่งผลกระทบ เยอะแยะไปหมดเลย ดังนั้น เราเนี่ยอยู่ในวัยที่กำลังเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย เราควรที่จะเป็นยังไงคะ ยับยั้งชั่งใจ ถูกไหม ยับยั้งชั่งใจก่อน ยัง ไม่ควรทำอะไร ที่มันเกินเลยอะไรไปก่อน โอเคไหมคะ อ่า ซึ่งมันจะส่งผลกระทบเหล่านี้ต่อครอบครัวของนักเรียนด้วยนะคะ